สนับสนุนโดย แคร้ง สนับสนุนโดย แอร์เชิ้ต
Men's Toy นะฮะสนับสนุนโดย Artofgolf Design Your Game และ Air Shirt ครับ วันนี้ครับเราอยู่กับโปรเฟิร์นครับ สวัสดีครับโปรเฟิร์น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แหมวันนี้นี่โปรเฟิร์นโอ้โหใส่สีเขียว สดใส
ค่ะ วันพุธ
วันพุธสีเขียว
วันพุธสีเขียวค่ะ วันที่ถ่ายเป็นวันพุธจริงๆ
วันนี้ จริงๆ
จริงค่ะ
โอ้โห เราเรียกว่าเลือกสีมาตรงเฉดเลย โอเค
ค่ะ
วันนี้เนี่ยผมมี product นะฮะตัวใหม่อีกตัวหนึ่งมารีวิวให้ท่านผู้ชมแล้วกัน ก็คืออยู่ข้างๆโปรเฟิร์นเลย
อ่าฮะ
อันนี้เนี่ยโปรเฟิร์นไปหยิบมาดูหน่อย
หยิบอะไรไหม โอเค
ตัวนี้ นี่แบรนด์นี้แบรนด์โปรเฟิร์นเคยเห็นปะ
ตัวนี้ค่ะ ไม่เคยเห็นที่นี่ครั้งแรกเลยค่ะ
ที่นี่ครั้งแรกเลย วันนี้เนี่ยผมมารีวิวนะครับ product ที่เราขายมา
ตัวไหมเพื่อน
สักพักหนึ่งแล้ว โอ้ไม่ใช่สักพักหลายปีแล้วแหละ เป็น product ที่ผมไปเจอเจ้าของมานะครับผมคือทาเคอิเนี่ยครับคือมายุกิทาเคอิเนี่ยเป็นเรียกว่าศิลปินนักกอล์ฟแล้วนะครับ
อืม
ที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเขาเนี่ยเรียกว่าเป็น Hand of God คนใหม่ของญี่ปุ่น คือเขาสามารถทำเหล็กที่เป็นเหล็กธรรมดา ให้มันไม่ธรรมดาได้ เป็นไงบ้าง
คือดีไซน์เขาอะเก๋มากเลยนะคะ ดูสวยดูน่ารักเฟิร์นคิดเลยสำหรับเฟิร์นเฟิร์นว่ามันน่ารักมากเลย
มันน่ารักมากเลยใช่ไหมตัวนี้เนี่ยก็คือตัวแบรนด์ที่ชื่อว่า
ใช่ค่ะ
ITOBORI นะครับ ตัวนี้เนี่ยโหมันมีมาผมนำเข้ามาทำตลาดเนี่ยเป็นคนแรกนะครับใน Southeast Asia เลยที่นำเข้ามาทำตลาดนะครับผมตัวนี้เนี่ยเราเข้าทำเข้าตลาดประมาณทัก 2-3 ปีแล้ว มีออกมาหลายซีรีส์หลายรุ่นด้วยกัน แต่ตัวนี้เป็น Product ตัวใหม่ของ ITOBORI เลย ข้อดีของ ITOBORI เนี่ยคือที่เห็นเลยครับก็คือเป็นเหล็กที่เรียกว่า handcraft chip นะครับทำมือทั้งหมด เห็นไหมครับไอตัวตะปุ่มตะป่ำทั้งหมดเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยการเจียกลาย
เขาใช้ทำมือหมดเลยเหรอคะพี่อาร์ต
ทุกอย่างเขาตอกเองกับมือเขาครับ
สุดยอดมาก
เนี่ยคือ
เป็นผลงานเหมือนแบบ handmade อย่างนี้เลยใช่ไหม
ถูกต้องศิลปะแล้วทุกอันเนี่ยก็คือทำมือที่ญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับอันนี้คือข้อดีของตัว
ว้าว
ITOBORI และวัสดุที่ใช้เนี่ยใช้ตัวคาร์บอนตัว S20C
อื
ตัวนี้เนี่ยโปรเฟิร์นรู้เปล่าว่า
ม
S20C คืออะไร
ค่ะ
ไม่รู้เลยโปรเฟิร์นปกติตีอย่างเดียว
ไม่รู้ค่ะ
S20C เนี่ยก็คือเป็นตัวที่เรียกได้ว่าเป็นมีคาร์บอนผสมอยู่ 20%เวลามีคาร์บอนเยอะโปรเฟิร์นสังเกตไหมว่าเฮ้ยทำไมบางทีตีแล้วมันนิ่มอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะมันก็สังเกตดูว่าบางเหล็กบางอันบางชิ้นเนี่ยค่ะมันก็จะมี feeling ที่แตกต่างกันไปนุ่มบ้างแข็งบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค คือเหล็กที่มีคาร์บอนเยอะท่านผู้ชม ถ้าเหล็กที่มียิ่งมีคาร์บอนเยอะเท่าไหร่ ก็จะยิ่งนุ่มเท่านั้น
อื
ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีคาร์บอน
ม
20% นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็น high grade ละกันสำหรับ wedge นะครับ หรือเหล็กของทางญี่ปุ่น ซึ่งตัวนี้เนี่ยข้อจุดเด่นที่สำคัญของเขาเลยคือ ITOBORI เนี่ยก็คือเรื่อง ดีไซน์นะครับ แล้วก็เรื่อง
อือหือค่ะ
เหมือนกับเวลาเห็นเลยรู้เลยว่ามันสวยอะ
คือเอาเป็นว่าไปตีที่ไหนใครก็จำได้อะค่ะ
ถูกต้อง
ใครก็ทักแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกค้าที่ซื้อเราไปทุกคนเนี่ย เวลาส่ง feedback กลับมาทางแฟนเพจเราหรือทาง IG หรือทาง Facebook นะ ก็จะบอกว่า เฮ้ย อันนี้เนี่ยมีแต่คนถามว่าเวชยี่ห้ออะไรทำไมสวยจัง อันนี้คือข้อเรียกว่าเป็นจุดเด่นของทาง
ค่ะ
ITOBORI เลย นะฮะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา โปรเฟิร์นอยากลอง feeling ไหม
อยากแล้วค่ะ
อยากละ ผมพี่อาร์ตพูดเยอะจัง เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเค เราอยากลองตัวไหนดีวันนี้เรามี 50 54 58โปรเฟิร์นอยากตีเวชตัวไหน
54ค่ะ
ปกติ 54 เนี่ยมันก็จะเป็นระยะกึ่งกลางนะอย่างที่เฟิร์นเคยตี
ตลกอะไรอ่ะ ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยปกติโปรเฟิร์นตี
ค่ะ
ตัว 56 อยู่ระยะเท่าไหร่ เต็มวง เอาพูดถึงเต็มวงก่อน
90หลาค่ะ
90 หลา ตัวนี้เนี่ยมันก็ด้วยองศาที่ชันขึ้น มันก็จะไกลขึ้นประมาณ
ค่ะ
5 หลา นะครับอาจจะเป็นประมาณสัก105เอ้ยไปไหมเนี่ย105
อืม ร้อย
ประมาณ
95
95 พูดผิด โอเค เดี๋ยวลองให้โปรเฟิร์นตีดู โอเคโปรเฟิร์นได้ลองตีไปแล้วเดี๋ยวแหมขอเข้าแบบขายของนิดนึง นอกจากเมื่อกี้เนี่ยมีสีเงินที่เป็น silver นะ มีอีก 2 สีที่เรียกว่าเป็นสีที่ประทับใจนะครับ ตัวนี้เนี่ย Burning Copper
อื ม
หรือสีเรียกว่าสายรุ้ง
เรนโบว์สวยมากเลยนะคะ
แล้วตัวนี้ก็สีดำปกติหลายๆคนชอบแบบสไตล์แบบ Black Series ตัวนี้ก็มี
ครูครู
cool cool chic chic โอเค
<laughs>
ก่อนอื่นเดี๋ยวให้โปรเฟิร์นอธิบายก่อนว่า feeling เป็นไงบ้าง
เข้าลูกง่าย
เข้าลูกง่าย
แล้วก็ตีง่าย spin สูง
ตีง่าย spin สูง
<laughs>
เมื่อกี้เนี่ยตีไปใน Trackman รู้เองเลยคือ
แอบดูแอบดู
แอบดู โอ้โห ตีมา spin เนี่ย 9,000 บ้าง 8,000 บ้าง ลูกสุดท้ายที่ตีไปเนี่ย spin 8,140
แต่แอบไกลขึ้นเลยนะพี่อัน
แอบไกลขึ้นเหรอ
ใช่แอบไกลขึ้นบางลูกที่มีถึงเก้าเก้าสิบ97หลาอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวไหน54นะ
ใช่54
โอ้โห smash โอเค ทุกอย่างดีหมดเลยฮะ ตัวนี้เนี่ยสำคัญนะผมว่าตัว wedge เนี่ย จริงๆเนี่ยให้ท่านผู้ชม concern หรือตระหนักถึงนะว่าจริงเนี่ย ถ้าเราเป็นนักกอล์ฟ amateur เนี่ย ผมว่า wedge เนี่ย นะหลายๆคนเนี่ย เหมือนกับไม่ค่อยให้ความ เรียกว่า modify หรือซื้อ wedge แพงๆ ส่วนใหญ่นักกอล์ฟ major เนี่ยไปซื้อ
ค่ะ
driver
คือเฟิร์นคิดว่า wedge เป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าเป็นเกมลูกสั้นเกมลูกสั้นคือครึ่งหนึ่งของเกม
ครับ
golf เลยนะคะแต่นัก golf ส่วนใหญ่ชอบคำนึงถึงว่าโอเคต้อง driver ต้องไกลอย่างเดียว
โอ้โห driver เนี่ยเต็มที่เลยนะคุณผู้ชมใช้ได้แค่ 14 หลุม
ค่ะ
แล้วบางหลุมเนี่ยพาร์ 4เนี่ยโอ้โห driver ตีไม่ได้ บางทีลดทอนเหลือ 12 หลุม คุณ modify ไปเนี่ยโอ้โหหมดเนื้อหมดตัวกับ driver ไป เต็มที่คุณตีไกลต่างกันไม่เกิน 10 หลา
อืมใช่ค่ะ
คุณจะโมให้เข้ามือยังไง ไม่เกิน 10 หลา มันอยู่ที่club head speed กับ smash factor ของคุณ แต่จริงๆเนี่ยลูกสั้นเนี่ยไม่มีคนไหนในโลกที่จะตีเรียกว่า
ใช่
green in regulation ทุกหลุมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องมีลูกแก้ไขลูกสั้นใช่ไหมโปรเฟิร์น
อ่าใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
แล้ว
คืออย่างน้อยยังก็ต้องใช้ตลอดอยู่แล้วอย่างเงี้ยแทบจะทุกหลุมบางหลุมคือแบบผิดพลาดบางทีกรีนเล็กมากๆบางสนามบางทีเราก็ต้องแบบหยิบขึ้นมาใช้บ่อยมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตัวจริงๆ เรียกว่า scoring zone นะเรียกว่าตัวนี้เนี่ยบางทีถ้าได้ไกลแล้ว
อ่าใช่
โอ้โห อยู่ในระยะที่เหมาะเหม็งใช่ไหมเหลือแค่
ค่ะ
gap wedge หรือ lob wedge เนี่ย
อ่า
โอ้อันนี้เรียกว่า ตัวหากินใช่ไหมโปรเฟิร์น
อ่าใช่ค่ะคือบางทีตีไปอย่างเงี้ยพาห้าตีไปเหลือแบบอ่ะช็อตที่สามแบบขึ้นขึ้นกรีนเหลือ70หลาถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีอุปกรณ์ที่ดีพอในการเป็น wedge ที่ดีพอหรือการฝึกซ้อมที่ดีพออย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้70หลาที่เราตีมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีอะไรเลย
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นผมมาเยอะมากเหมือนโปรเฟิร์นรู้ เหมือนเคยตีด้วยกันคือ 70 หลาของผมเนี่ย ปัญหาหลักของผมเลยฮะ คือบางทีเราไม่ได้ซ้อมใช่ไหมตีไปอ้าวโอ้โห ตีมาอย่างไกลเลย สุดท้ายแล้ว ออกกลับบ้านด้วยโบกี้พาห้าก็เสียใจไปนิดหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นโปรในทัวร์เนี่ย โอ้โห 70 หลาเนี่ยเขาตีไปเนี่ย เกือบจะกิฟเกือบจะดำกันเลย
อ่าใช่ค่ะ
นะครับ โอเค อย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวยังไงเนี่ย ถ้าผู้ชมท่านไหนเนี่ย สนใจนะฮะ อยากจะลอง feeling ของ ITOBORI นะ ก็สามารถเข้ามาลองได้ที่ Art of Golf Fitting Studio ครับ เราเปิดให้บริการทุกวันนะ ตั้งแต่ 11 โมงนะครับ ถึงทุ่มครึ่งนะครับ ยังไงเนี่ยสามารถเข้ามาลอง feeling ได้ แล้วยังไงให้โปรเฟิร์นฝากผลงานแล้วกัน ถ้าเกิดอยากจะติดตามโปรเฟิร์นเนี่ย ติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ติดตามได้ที่ IG อธิจิตแล้วก็ Facebook อธิจิตค่ะ
ยังไงเดี๋ยวเราขึ้นนะครับผมให้ด้านล่างยังไงฝาก กดไลค์นะครับ หรือกดถูกใจให้โปรเฟิร์นเราด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับผมเป็นกำลังใจให้โปรเฟิร์นด้วย
กำลังใจให้ด้วยนะคะ
โอเคครับ ยังไงวันนี้นะฮะผมและทีมงาน Artofgolf ต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ